อ๋อสวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆชาว RAIDER โรบินฮูดทุกท่านนะครับ พบกับผมในช่องแม็กบางละมุงเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา กดงานแข่งกับพี่ต่อนะครับ ว่าระหว่างผมกับพี่ต่อเนี่ยใครจะ กดได้งานเหมือนกันในจังหวะที่งานเงียบๆนะฮะ ช่วงนี้ก็บ่าย 3:30นะครับผม เนี่ยนี่ก็คือพี่ต่อนะ ต่อแห่งคาซาลาแปงนะตอนนี้ นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังแข่งกันกดงานอยู่นะฮะ ว่าผมกับเขาเนี่ย ใครจะได้งานก่อนกันนะฮะ อันนี้พี่ต่อได้กี่ตัวฮะ
ทำแล้วก็ไม่เก็บ
10 กว่าตัวครับ
10 กว่าตัวไหนขอดูยอดหน่อยได้ไหมฮะ ดูได้ไหมหรือว่ากลัวเมียรู้
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อโอเคกลัวเมียรู้นะฮะ โอเคครับผม อันนี้พี่ปอนสายขิงฮะชาตามือ โอ้โหไม่ได้ครับผม
ไม่ทันนะ นี่ยังอยู่นี่เลย เอาไม่เอาเมื่อกี้กาแฟถุงยัด
อ๋อพอดีถ่ายคลิปอยู่
ไปยูทูบเบอร์ไป
นี่นะครับ แข่งกันเลยเนี่ย3 คนใครได้ก่อนกันเนี่ย
ไม่เอาไม่แข่งไม่สู้ใครหรอกกูอะ
ฮะ โหอ่อนว่ะ นี่คือพี่ปอนตีนะเขาชื่อ ฉายานี้ได้มา ตั้งแต่มีเมียใหม่นะ ใครเป็นคนตั้งให้พี่ต่อใช่ไหม
ใครไม่รู้
ฮะ นัดเราไปเตะบอลนะก็ พอถึงเวลาปั๊บอ้าวไปหาผู้หญิงนะ
เพื่อ
เพื่อให้เขารับรู้อ่ะ
มึงอะเพื่อ
<laughs> นะครับผม พี่ต่อเวลาวิ่งงานได้เยอะๆฮะพี่เอาตังค์ไปทำอะไรฮะ
กินเบียร์ครับกินเบียร์
เป็นเบียร์นะโหสุดยอดไม่ได้ให้เมียนะ
ไม่ได้ครับกินเบียร์อย่างเดียว
พี่ต่อเอ้ยพี่ปอนฮะเวลาวิ่งงานได้งานเยอะๆเนี่ย เอาตังค์ไปให้ใครฮะ
เอาก็ไปให้ครอบครัวดิครับผมรักครอบครัวไง
เฮ้ย เห็นไง ก็ สำหรับผมนะหาตังค์มาได้ครับผมเป็นคนทำมาหากินอยู่แล้วครับผม ก็ไม่เหลือกินหมด นะครับ อันนี้เดี๋ยวแข่งกับพี่ต่ออยู่ฮะรองานนะ พี่ต่อจะวิ่งแต่43ใช่ไหมถ้า46นับไหม
งานนี้ก็ไป
เอาโอเค46นับนะถ้างานดีนะจับสัก64อะไรเงี้ยเอาป่ะโอเค
แม่งยิงเสือโดนจับหมด ยิงเสือ
ยิงเสือโดนจับ โห
สองตัว ไอ้เสือดำแม่งไม่โดนจับไอ้สัตว์
โดน
โดนไปก็นั่นอยู่ดีแหละ
ยิงเสือ วันนั้นพี่ต่อลงน้ำเต้าโอ้โหโดนเสือกิน <laughs> โอ้งานเงียบ นี่นะครับก็รออยู่ ขอสักตัวขอสักตัว ระหว่าง มี10T ใช่ไหมฮะ
ทีโปครับ
มี 10T Pro ครับของผมก็ วันพัด 7T Pro นะ
โปกับโป
ฮะก็ ว่าใครอยากกดงานได้ก่อนกันนะครับ อุ้ยใจเฮ้ย อ๋อนึกว่าโอ้โห
ร้อน
สังเกตบางครั้งนะบางครั้ง บางทีเราได้สั้นใช่ไหมบางทีสู้ยาวไม่ได้ก็มีนะถ้างานมันเด้งช้ากว่าใช่ไหม
อืม
ถ้ามันซอยขึ้นก่อนมันได้
แล้วบางที เสียงมาตั้งนานแล้วงานไม่มา บางทีแม่งมาแต่เสียง นึกถึงลาล่ามูฟมาก่อนเลยเนี่ย
นานยังครับนานยัง
ก็
นานครับ
ไม่นานนะผม
โอ้ยแม่ยิงเลย ปืนแก๊ปยิงเสือจอดเลย
ฮะ
ปืนแก๊ป
โหเงียบจัด ในงานมาคนเดียวด้วยทีเนี้ย แล้วได้คนเดียวด้วยทีเนี้ย เนี่ย
งานมอบอ่ะ
ทุกคนเป็นพยานนะฮะ ไม่ได้ชนะผมนะผมไม่ยอมแพ้ด้วยเพราะว่างานเด้งอยู่คนเดียวผมไม่เด้ง โอ้โห อะไรวะ
เฮ้ย52 บาทก็เลย งานบัก
โอ้โห นะครับก็
ก็อย่าคิดอะไรมาก
ผมว่าผมโดนโกงนะผมตอนนี้ นะครับ โอ้โหระหว่าง มี10T Pro นะครับแล้วก็ วันพัด 7T Pro นะ ผมว่าผมไม่แพ้เพราะงานผมไม่เด้งนะผมนะ
เฮ้ยยอมรับไปดิ
อันนี้ก็คื อมันโอ้ยพี่มันไม่ได้คำตอบที่แท้จริงอ่ะผมไม่ยอมรับว่า
ยอมรับไปดิโอ้
งานผมไม่เด้ง
โอ้อะไรวะอย่างเงี้ยขี้แพ้ชวนตีอ่ะ
แล้วงานผมไม่เด้งแล้วเด้งอยู่คนเดียวกดอยู่คนเดียวอ่ะ เซ็งนะครับ
ขี้แพ้ชวนตีอ่ะโอ้แพ้แล้วไม่ยอมรับอ่ะ
ก็ นะครับก็เกมนี้ถือว่าโมฆะนะครับไม่มีใครได้ใครเสียนะเพราะว่า ผมไม่เด้งนะครับผมนะใครเข้ามาชมคลิปผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ